สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจนะครับของเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมนะครับเซพงนะครับเดี๋ยวพามาดูไลฟ์สดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับรถเรานะครับนำเข้ามานะครับวันละ 3-4 เทรลเลอร์เลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ในสต็อกไม่ต่ำกว่า 500 คันนะครับท่านใดอยากได้รถรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับมีกำลังส่งเดือนเท่าไหร่นะครับหรือมีอาชีพอะไรนะครับ ไม่ว่าท่านจะเคยไปเช็คเครดิตที่ไหนแล้วว่า หรือว่าแท็กซิ่งนะครับก็สามารถ inbox นะครับมาโทรมาปรึกษากับทางทีมขายออนไลน์ของเราได้นะครับ ที่เพจบจกสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูรถสวยๆนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับพร้อมขายเลยนะครับ รถคันนี้นะครับทางเต็นท์ของเรานะครับจัดไว้ให้สวยงามมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสีดำคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับหรือปี 2557 นะครับตัวนี้ทางเต็นท์เคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับ 439,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับเป็นตัว E เป็นตัวรองท็อปนะครับ Prerunner นะครับตัวนี้เดิมทุกจุดโรงงานเลยนะครับดูนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้โครเมียมนะครับไม่มีรอยเลยนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับไล่มานะครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เดิมโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับและตัวนี้นะครับชุดสีนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับได้ทำการขัดใหม่แล้วนะครับสวยงามกิ๊กเลยนะครับไล่มาดูนะครับล้อนะครับตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นยาง Firestone นะครับตัวนี้ยาง Firestone นะครับตัวนี้เป็นรถเป็นยางปี 2020 เลยนะครับท่านใดที่ออกรถคันนี้ไปนะครับบอกเลยว่าคุ้มกับคุ้มนะครับซึ่งลูกค้าที่มีเครดิตนะครับคันนี้ยอดจัดท่วมแน่นอนนะครับยอดจัดท่วมแน่นอนนะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับฟรีดาวน์นะครับ 1,000,000%เลยนะครับและลูกค้านะครับอยากจัดโปรคืนทุนนะครับคันนี้จัดโปรคืนทุนสูงสุดได้ถึง 100,000 บาทเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ ตัวนี้นะครับเป็นตัว E เป็นตัวรองท็อปเลยนะครับ Prerunner นะครับยกสูงนะครับ 439,000 บาทนะครับค่างวดเบื้องต้นนะครับตัวนี้ส่งอยู่ที่นะครับ 8,100 บาทนะครับค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมีหน้าที่อย่างเดียวนะครับออกรถไปรอจ่ายค่างวดเท่านั้นเองนะครับ อยากได้รถรุ่นไหนแบรนด์ไหนนะครับเรามีทีมขายออนไลน์นะครับสวยๆนะครับรอรับเรื่องของท่านนะครับโทรมาได้เลยนะครับเสียงใสกิ๊กเลยนะครับทีมขายออนไลน์ของเรานะครับอยากได้ข้อมูลรถรุ่นไหนอยากมีอาชีพอะไรนะครับสอบถามกับทีมขายออนไลน์ได้นะครับ เซลล์ของเรานะครับที่นี่นะครับมีแต่คนสวยๆนะครับหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับเข้ามาดูได้นะครับที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัว Prerunner กุญแจ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับคันนี้สวยมากๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับตัวนี้ 147 แรงม้านะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภาษีเอ่ยพรบเอ่ยนะครับทางเต็นท์ของเราดูแลให้หมดเลยนะครับท่านมีหน้าที่อย่างเดียวนะครับถือบัตรประชาชนนะครับมาทำสัญญาได้เลยนะครับอยากได้เงื่อนไขแบบไหนนะครับมีกำลังส่งเดือนเท่าไหร่นะครับหรือว่าประกอบอาชีพอะไรนะครับที่นี่ออกได้นะครับทุกคนนะครับออกได้ทุกอาชีพเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับภายในนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับดูนะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งไว้สวยมากเลยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับและยังเป็นพวงมาลัย multifunction ในตัวนะครับตัวนี้ ส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้มีนะครับมี amp ด้วยนะครับชุดหน้าเครื่องเสียงนะครับหน้าจอนะครับ7นิ้วนะครับเป็น touch screen เลยนะครับคันนี้สวยกิ๊บเลยนะครับไม่มีที่ติไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 speed นะครับส่วนเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะใหม่เอี่ยมเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดกับสีแดงนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับ และลูกค้าเดิมนะครับตัวนี้ตีตู้ไว้เรียบร้อยนะครับท่านใดที่ชอบรถเครื่องเสียงนะครับคันนี้นะครับท่านไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมูลค่าหลายหมื่นบาทเลยนะครับตัวนี้นะครับมูลค่าหลายหมื่นบาทเลยนะครับชุดแต่งนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ นะครับตัว E นะครับตัวยกสูง Prerunner นะครับ 439,000 บาทนะครับ 8,100 บาทเป็นเจ้าของได้แน่นอนนะครับตัวนี้ท่านมีหน้าที่อย่างเดียวนะครับรอรับรถ ขับใช้รอจ่ายค่างวดนะครับโปรดีๆก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็น โปรขับฟรี3เดือนนะครับหรือ90วันนะครับหรือดอกเบี้ย 0% นะครับนานถึง12เดือนเลยนะครับเรายังมีให้ท่านนะครับท่านอยากได้รถใช้ก่อนสงกรานต์นะครับมาที่นี่นะครับทำสัญญานะครับไม่เกิน1วันนะครับสำหรับข้าราชการนะครับหรือ10นาทีนะครับอนุมัติแน่นอนนะครับส่วนลูกค้าหรือพนักงานทั่วไปนะครับพนักงานรับเงินสดพนักงานรับเงินเดือนนะครับผ่านบัญชีนะครับตัวนี้อนุมัติไม่เกิน2วันนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับติดต่อกับเต็นท์สมยงของเราได้นะครับ ติดต่อมาที่เพจนะครับ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์ได้รถใช้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมาเลยนะครับตัวนี้ เป็นนิสสันนะครับ <coughs> สีดำคันนี้นะครับทะเบียน3957นะครับ ทะเบียนนะครับ3957นะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับสีสวยเลยนะครับคันนี้เดิมโรงงานทุกจุดเลยนะครับตัวนี้สำหรับคันนี้นะครับ เป็นนิสสันนาวาร่านะครับฟอนเทียนะครับตัวนี้เป็น cab นะครับ 2.5 นะครับตัวนี้เป็นตัว SE นะครับเป็นตัว SE นะครับสำหรับสีดำคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะครับตัวนี้ท่านใดที่ชอบความแรงนะครับตัวนี้มีเวียนเทอร์โบด้วยนะครับท่านใดที่มองหารถนะครับใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับหรือว่าค้าขายนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับมีรถรองรับให้ท่านนะครับค่างวดนะครับท่านอยากได้แบบไหนนะครับเรามีทุกเงื่อนไขนะครับถ้าท่านอยากส่งสบายๆมีเงินนะครับก็ถ้าไม่เดือดร้อนมากนะครับก็เอาเงินดาวนะครับมายัดใส่เข้าไปเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางเต็นท์ของเรานะครับจัดให้ได้ทุกเงื่อนไขนะครับท่านได้รถคุณภาพดีๆนะครับบริการหลังการขายเยี่ยมนะครับไปใช้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเป็นนิสสันนะครับฟอนเทียนะครับเป็นตัวนาวาร่านะครับเป็นตัว SE นะครับเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับตัวนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเดิมทุกจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น แม็กนิสสันเดิมโรงงานนะครับชุดสีเดิมโรงงานเลยนะครับตัวนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเป็นรถปี 2009 นะครับหรือปี 2552 นะครับคันนี้ทางเต็นท์เคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางเต็นท์ของเราเคาะราคาไว้ที่ 269,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 269,000 บาทนะครับสำหรับนิสสันฟรอนเทียร์นาวาร่า SE คันนี้นะครับเป็นรถปี 2009 นะครับหรือปี 52 นะครับย้ำราคาอีกทีนะครับ 269,000 บาทนะครับตัวนี้ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับจัดได้ถึง 84 เดือนนะครับท่านส่งไม่เกินนะครับคันนี้ส่งไม่เกินนะครับ 5,300 บาทนะครับค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบนะครับได้หมดเลยนะครับคันนี้ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับรถใช้งานนะครับกระบะพันแก่งนะครับนิสสันนาวาร่านะครับตัวนี้เป็นตัว SE เลยนะครับเป็นรถปี 2009 นะครับราคาย้ำอีกทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 269,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเดิมโรงงานหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับพวงมาลัย power นะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับสีเบจนะครับหรือสีครีมนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ6 สปีดนะครับท่านใดที่ชอบความแรงนะครับต้องคันนี้เลยนะครับกระจกระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับท่านใดที่มองหาอยู่นะครับนิสสันนาวาร่าฟรอนเทียนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว SE นะครับปี 2009 นะครับหรือปี 52 นะครับ 269,000 บาทเท่านั้นนะครับ 269,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูตัวต่อมาเลยนะครับเราไล่มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีโวกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดู D-Max หน่อยนะครับ D-Max ดีกว่ามาดู D-Max ดีกว่าวันนี้ให้ดูหลายๆรุ่นเลยนะครับให้ดูหลายๆตัวเลยนะครับท่านใดที่มองหานะครับรถแต่งซิ่งเราก็มีนะครับตัวนี้ทางเต็นท์ของเราจัดส่งไว้ท่านเรียบร้อยนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New คันนี้นะครับทะเบียนสวยด้วยนะครับ7794นะครับ7794นะครับไม่ได้ใบหวยนะครับพรุ่งนี้หวยออกแล้ว สำหรับคันนี้นะครับ7794นะครับเป็น Isuzu D-Max All New นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ หรือปี 57 นะครับจดทะเบียนปี 2015 หรือปี 58 นะครับกับ Isuzu D-Max All New นะครับท่านจะได้ไปแบบนี้เลยนะครับทางเต็นท์ของเรานะครับจัดส่งไว้ท่านเรียบร้อยนะครับสาวก All New นะครับไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้นะครับทางเต็นท์ของเรานะครับเคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับ <coughs> โทษทีครับ ทางเต็นท์ของเรานะครับเคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาที่เต็นท์ของเรา ตั้งไว้นะครับถูกกว่าทุกที่แน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับการันตีได้เลยนะครับลดราคาที่นี่ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆนะครับ 50,000 บาทต่อคันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับทางเต็นท์เคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับ Isuzu D-Max All New นะครับเป็นตัว S นะครับ 419,000 บาทนะครับ 419,000 บาทนะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับจัดได้นะครับคันนี้84 เดือนนะครับส่งสบายๆเลยนะครับคันนี้ไม่เกิน 7,800 บาทนะครับค่าจัดค่าโอนต่อภาษีพรบประกันภัยนะครับทางเต็นท์ของเราดูแลให้หมดเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New 2.5S นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูรถ Z Edition นะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับยังดิบๆเลยนะครับล็อก <coughs> อ้าวล็อกรถไปทำไมวะ เดี๋ยวไล่มาดูเลยนะครับผมจะให้ดูตัวรถที่ เดี๋ยวเรามาดูตัว Toyota Hilux Revo กันบ้างนะครับตัวนี้มาดู Revo กันนะครับเป็นตัว Prerunner นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับทะเบียนนะครับ1747นะครับคันนี้ทะเบียนนะครับ1747นะครับ <coughs> สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ Prerunner นะครับเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเป็นตัว E นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับสีเทาคันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้เดิมทุกจุดโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กเดิมโตโยต้าเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นยางมิชลินเลยนะครับดอกเต็มๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับยางมิชลินนะครับตัวนี้ เป็นยางปี 2018 นะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับหรือปี 2560 นะครับทางเต็นท์ของเราเคาะราคาไว้เบาๆเลยนะครับคันนี้ทางเต็นท์เคาะราคาไว้ 499,000 บาทนะครับ 499,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับจัดได้ถึง 84 เดือนนะครับเงื่อนไขยังไงนะครับบอกได้เลยนะครับตัวนี้จัดโปรคืนทุนสูงสุดได้ถึง 100,000 บาทเลยนะครับหรือท่านอยากได้โปรขับฟรี 3 เดือนหรือ 90 วันก็มีนะครับหรือว่าโปร ดอกเบี้ย 0% นะครับนาน 12 เดือนนะครับท่านที่ออกรถที่เต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรายังมีบริการดีๆเงื่อนไขดีๆให้ท่านนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอันดับแรกนะครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับนาน 12 เดือนนะครับโปรคืนทุนนะครับ มูลค่าสูงสุดถึง 100,000 บาทนะครับหรือขับฟรี 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับหรือท่านใดนะครับอยากออกรถแบบฟรีดาวน์นะครับหรืออยากออกแบบไหนนะครับติดต่อมาเลยนะครับที่เพจ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับหรือท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สามารถเดินทางมาดูรถได้ด้วยตัวเองนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์หรือเข้าไปดูที่ YouTube นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับเรามีเจ้าหน้าที่รีวิวให้ท่านดูนะครับมีรถทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับชอบแบรนด์ไหนนะครับ inbox มาที่เลยนะครับ inbox มาที่เพจ Facebook นะครับติดต่อกับทีมขายออนไลน์ของเราได้เลยนะครับท่านได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับในการออกรถนะครับที่นี่เรารับฝากทำสัญญาทั่วไทยนะครับจัดรถส่งมอบให้ทั่วประเทศเลยนะครับท่านอยากได้รถรุ่นไหนนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใดนะครับเราก็ มีการส่งมอบรถให้ท่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับออกรถได้ทุกคนแน่นอนนะครับที่นี่นะครับและเรานะครับยังมีบริการหลังการขายดีๆนะครับเป็นบริการช่วยเหลือเหตุฉุกเฉินบนท้องถนนนะครับ1 ปีเต็มเลยนะครับ24 ชั่วโมง1 ปีเต็มเลยนะครับ ใช้อะไรได้บ้างนะครับเบื้องต้นนะครับรถท่านนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดนะครับยางแตกยางรั่วนะครับรถล็อกอัตโนมัตินะครับหรือสตาร์ทไม่ติดนะครับหรือรถท่านมีปัญหาใดๆนะครับสามารถโทรหาเจ้าหน้าที่ของเรานะครับซึ่งมี ประจำจุดทั่วประเทศเลยนะครับไม่เกิน 20 นาทีนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ออกไปหาท่านนะครับแก้ไขเบื้องต้นให้ท่านนะครับหรือรถท่านนะครับไม่สามารถเดินทางต่อไปได้นะครับไม่ว่าด้วยสาเหตุอันใดนะครับเรามีรถสไลด์ออนนะครับ70 กิโลเมตรนะครับ70 กิโลเมตรแรกฟรีนะครับเรามีรถยกให้ท่านนะครับหรือถัดจาก70 กิโลเมตรนะครับท่าน ลูกค้าช่วยจ่าย25 บาทนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวทางทีมขายของท่านนะครับจะแจ้งข้อมูลให้ท่านทราบนะครับและตอนนี้นะครับเรายังมี บริการดีๆนะครับท่านใดที่มาดูรถที่นี่นะครับอยากทำสัญญานะครับ มีประกันภัยอีกตัวหนึ่งออกมานะครับเดี๋ยวทางทีมขายจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับซึ่งคุ้มค่ากับลูกค้าทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้ผมปล่อยรถไปคันหนึ่งก็ทำบริการตัวนี้ให้นะครับเป็นฟิกแมนนะครับบริการประกันตัวนี้นะครับใช้ได้ดีมากๆนะครับบริการถึง200กว่าจุดนะครับคันหนึ่งนะครับเป็นเวลา2 ปีเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริการ ประกันห้องเครื่องเกียร์กล่องนะครับหรือจุดสำคัญอื่นๆนะครับท่าน เดี๋ยวทางทีมขายของท่านนะครับจะแจ้งให้ทราบว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะครับชัดเจนแน่นอนนะครับที่นี่ของเรานะครับตรวจสอบได้ทุกอย่างนะครับ <coughs> สำหรับท่านใดนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับอยากดูรถนะครับอยากทราบว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับก็ สาขาแรกนะครับสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ถนนชยางกูลนะครับทางออกไปอำนาจเจริญนะครับอยู่กมที่6ให้สังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทบ้านน้ำพลานะครับอีกสาขาหนึ่งนะครับเราตั้งอยู่ถนนอุบลตการนะครับติด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุบลนะครับหรือแยกนนหงทองนะครับท่านสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับหรือท่านยังไม่สะดวกนะครับ inbox เข้ามาที่เพจ Facebook นะครับบจก.สมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับจะมีทีมขายออนไลน์นะครับรอรับเรื่องท่านนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับ ทักมาได้รถใช้แน่นอนนะครับที่นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะครับออกที่อื่นไม่ได้นะครับไม่ว่าท่านจะเคยทำสัญญาที่ไหนหรือเจอแท็กซิ่งที่ไหนนะครับ inbox มาปรึกษาเรานะครับเราหาทางออกให้ท่านได้แน่นอนนะครับท่านใดนะครับที่ดูไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทีมงานเต็นท์สมยงด้วยนะครับหรือเข้าไปดู YouTube นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อยากได้รถใช้นะครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับสำหรับเต็นท์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ผ่านทุกคันช่วยดันทุกเคสนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้นะครับกราบขออนุญาตลาท่านไปก่อนนะครับบุญรักษาทุกท่านครับสวัสดีครับ